สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เตรียมรับมือสายพันธุ์เอปซิลอน หมอจุฬาเผย เตรียมรับมือ ถึงเวลาแล้วที่ต้องยอมรับความจริง สถานการณ์และต้องพึ่งพิงตนเองให้มากที่สุด ทั้งนี้ประเทศไทยไม่ว่าจะเรียกว่าระลอก 4 เพราะ 3 ยังไม่ทันจบสิ้น และติดเชื้อลุกลามไปทั่ว โดยยังควบคุมไม่ได้ เราคงไม่น่าเรียก 4 เราคงเรียกระลอก 3 ภาคพิสดาร หรือที่เด็กๆที่ฝึกอบรมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางสมองที่ทำงานอยู่ด้วยกัน ชอบเรียกว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบมากกว่า ตอนนี้ที่ป่วยหนัก หาเตียงไม่ได้ เข้า ICU ไม่ได้ ไม่ใช่เดลต้าทั้งหมดตามที่คิด แม้สายอัลฟาบ้านๆก็หนักเอาไม่อยู่ และไม่นานก็แทรกด้วยเดลต้า และจ่อด้วยเอปซิลอน ที่กลายเป็นสายที่ต้องวิตกกังวลแล้ว และสายเดลต้าก็แน่นอนชุกชุมขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งได้รับการขยายความอธิบายถึงสรรพคุณได้มากขึ้น โดยมีการแก้ไขความลับสายเดลต้า โดยการที่ไวรัสดึงให้เซลล์ที่ติดเชื้อให้ไปแนบชิดกับเซลล์อื่น โดยไม่ต้องหลุดออกมาจากเซลล์เดิม เพื่อทะยานไปหาเซลล์ใหม่ ดังนั้นระบบภูมิคุ้มกันในน้ำเหลือง หรือในเยื่อบุ ทั้งจากสร้างในร่างกายและจากวัคซีนเอง เช่นจาก mRNA จะไม่เห็นขัดขวางไม่ได้ ดังนั้นอาจจะเป็นเครื่องอธิบายได้ว่าทำไมถึงติดต่อโดยเร็ว และทำไมถึงมีอาการของโรครุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่น แต่คณะผู้รายงานยังเชื่อว่าวัคซีนก็ยังลดความรุนแรงได้ แต่ไม่นานก็คงจะมีเดลต้าพลัสซึ่งบรรจุลักษณะเด่นของสายแอฟริกาเข้าด้วย สรุปมันจะเป็นสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ ประการที่ 1 การรักษาขณะนี้วิกฤตมาแล้วระยะหนึ่ง ประการที่ 2 ขณะนี้การระบาดของโรคโควิดเพิ่งเงยหัว ตัวยังไม่มาเลย ทั้งยังไม่ได้ตรวจ และตัวเลขที่ต้องรอที่บ้าน ทั้งที่รู้ว่าตัวเองติดแล้วจากการตรวจ และที่รู้ว่าตัวเองติดแน่ เพราะคนรอบตัว และทั้งบ้านติดไปหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้ตรวจ เพราะไม่มีที่ไหนรับตรวจ ยังมีอยู่อีกมาก ประการที่ 3 วัคซีนที่ใช้ในขณะนี้ ประสิทธิภาพจำกัดคือ ซิโนแวค มีจำนวนมากที่ระดับภูมิในการยับยั้งไวรัสไม่ให้ติดสูงไม่มากพอ และหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่หลังฉีดวัคซีนแล้วครบ 1 เดือน ติดไปแล้ว แม้อาการอาจไม่มากแต่ที่น่ากลัวกลับกลายเป็นคนแพร่เชื้อที่ทรงประสิทธิภาพ ไปยังเพื่อนร่วมงานและยังผู้ป่วยได้ ประการที่ 4 เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เรียกร้องวัคซีนยี่ห้ออื่น ซ้ำต่อจากที่ฉีดไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไทยที่มีอภิสิทธิ์ แต่เพราะเรากลัวจะแพร่เชื้อไปหาคนอื่นอย่างกว้างขวาง และนี่เป็นเหตุผลที่เราเรียกร้องให้มีวัคซีนหลากหลาย และมีจำนวนเพียงพอ และไม่ใช่แต่เราที่เรียกร้อง แต่จากคนไทยทั้งประเทศ ประการที่ 5 การให้ไปรักษาที่บ้านต้องทำให้เป็นรูปธรรมโดยด่วน ทั้งนี้จำเป็นหรือไม่ที่ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนว่าติดเชื้อและมีเชื้อ เนื่องจากหาที่ตรวจไม่ได้ และถ้าสัมผัสกับคนที่ติดจริง หรือติดกันทั้งบ้าน น่าจะอนุโลมให้เข้าข่ายนี้ด้วย ประการที่ 6 ทั้งนี้จ่ายยาฟาวิพิราเวียฟ้าทลายโจรให้เลย ส่วนประชาชนจะหายาฆ่าพยาธิมาใช้วันละ 1 เม็ดขนาด 12 มิลลิกรัม ไป 5 วัน ใช้เมื่อมีอาการแล้วก็ไม่น่าผิด จะควบกับน้ำมันกัญชาของอาจารย์เดชาที่ถูกกฎหมาย ก็ไม่น่าผิดเช่นกัน เพราะช่วยลดการอักเสบและการปวดทรมานของร่างกาย ประการที่ 7 เรื่องยาฆ่าพยาธิไวเออร์เมกติน เคยได้เขียนในไทยรัฐตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 64 และจนปัจจุบันมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้น จากการใช้จริงและประเทศอังกฤษเริ่มบรรจุเข้าในการวิจัยจริงจัง แต่จะรอสรุปและโต้เถียงกันอีกกี่เดือน ทั้งนี้ยาปลอดภัยและถูกสามารถใช้ตั้งแต่อาการเล็กๆน้อยๆแบบฟ้าทลายโจร นี่คือสภาวะสงคราม ไม่ใช่วิจัยตีพิมพ์ก่อน แล้วค่อยประกาศ ไปแอบดูห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลไหนก็ได้ แล้วจะเห็นความจริงครับ ว่าคนป่วยที่รอเตียงจนอาการหนักขึ้น ต้องบากหน้า มาที่ห้องฉุกเฉิน หวังว่าจะได้รับการรักษามีจริงหรือไม่ ประการที่ 8 ถ้าปล่อยให้ประชาชนอยู่ร่วมกันโดยไม่รู้ว่าใครติดใครไม่ติด คงไม่มีทางระงับการแพร่กระจายของโรคระบาดนี้ได้ ชุมชน แรงงาน แคมป์แรงงาน ไม่ใช่เป็นขุมรังโรคอย่างเดียวตามที่คิด เพราะเชื้อแพร่ไปตามบ้านเรือนนานพอสมควรแล้ว ที่สมาชิกคนในครอบครัวต้องทำงานนอกบ้าน และในที่สุดกลับมาแพร่เชื้อในบ้านต่อ การตรวจคัดกรองที่เข้าถึงได้ยังไม่มี ประการที่ 9 ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์สมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทย ได้ทำการเรียกร้องการจัดการ รวมทั้งการจัดหาวัคซีนหลากหลายไปแล้ว คงไม่ต้องทำวิจัยหรืออ่านตำรา มาแสดงดูสถานการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ ซึ่งเป็นโรคและโลกแห่งความเป็นจริง คงจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ประการที่ 10 ชัดเจนแล้วเด็กเล็ก เด็กโต ติดกันหนาแน่นในประเทศไทย จนพ่อแม่อยู่ในห้องความดันลบ ลูกน้อยที่ติดเชื้อต้องนอนอยู่ในห้องเดียวกัน ถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่จะใช้วัคซีนเชื้อตาย ถึงแม้ประสิทธิภาพจะไม่สูงเยี่ยมเท่ากับวัคซีนชนิดอื่น มาให้เด็กทั้งหมด โดยที่ประเทศจีนใช้วัคซีนในเด็กตั้งแต่อายุ 3 ขวบจนถึงผู้ใหญ่ เนื่องจากวัคซีนเชื้อตายก็เป็นเหมือนเช่นวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าที่สามารถฉีดได้ตั้งแต่เด็กจนถึงแก่ แม้กระทั่งคนที่กำลังตั้งท้อง เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งเพ่งพินิจพิจารณาอยู่บนภูเขาหรือชายหาดโก้เก๋ ลองใช้เวลา1สัปดาห์มานั่งอยู่ในห้องฉุกเฉิน ลงมาตรวจ ลงมาพูดคุยกับผู้ป่วยและครอบครัว คงจะทำให้ได้เห็นสถานการณ์ได้ดีขึ้นเป็นแน่แท้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ